ฮัลโหลสวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบการเรียนการสอนอ่านเรื่อง ระบบจำนวนเชิงซ้อนนะครับอ่าทีนี้เรามีข้อตกลงอยู่ด้วยกันว่าอ่าเราต้องตั้งใจเรียนนะครับ ก็คือระหว่างเรียนนี้ขอความร่วมมือพวกเราอย่าคุยกันนะครับพยายามตั้งใจเรียนเพราะว่าครูได้จับจัดทำการสอน อ่าชุดการเรียนการสอนจำนวนเชิงซ้อนตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ อ่า พูดง่ายๆก็คือ สอนให้มันทันนั่นเองนะตอนนี้ครูครูครูสอนไม่ทันดังนั้นเราจะสอบปลายภาคกันแล้วก็เร่งการสอนไปเลย ดังนั้นก็พยายามตั้งใจหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเราเราเหลือน้อยมันไม่พออาทิตย์หน้าเราก็จะสอบกันแล้ว เรื่องนี้เรื่องเดียวเรายัง ไม่ได้ไปไหนเลยซึ่งจริงๆรายละเอียดมันเยอะมากครูก็จะเร่งๆไปเลย แล้วก็ถ้าใครไม่ทันก็ ไปเปิดดูได้บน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  Facebook เดี๋ยวครูจะอัพขึ้นให้นะครับก็ให้พวกเราไป add add ไอ้ Facebook ครูด้วยโอเคนะครับ อ่าทีนี้เริ่มกันเลยนะครับ อ่าจำนวนเชิงซ้อน อ่าเป็น จำนวนที่เราสร้างขึ้นมาใหม่อ่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับคือถ้าเราพูดถึงระบบจำนวนแล้วเนี่ย อ่าเราตอนนี้เอกภพสัมพัทธ์ ของเราก็คือจำนวนจริงที่เราเคยเรียนมาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ม ห้า ที่เราเคยเรียนมาทั้งหมดเอกภพสัมพัทธ์หรือว่าจำนวนที่กว้างที่สุด ก็คือจำนวนจริง จำได้ไหมครับจำนวนจริงมันมีโครงสร้างเป็นแบบไหนจำนวนจริงแบ่งออกเป็นจำนวนตรรกยะอตรรกยะอตรรกยะตรรกยะมันคืออะไรความหมายเราต้องจำได้แล้วนะครับ ครูจะไม่ทวนให้อีกแล้ว เดิมที่เอกภพสัมพัทธ์ของเราเป็นจำนวนเชิงซ้อนไอเป็นจำนวนจริง ทีนี้ ถ้าเอกภพสัมพัทธ์เป็นจำนวนจริงเนี่ยมันมีสมการบางสมการ อ่ะหรือว่า สมการบางสมการในระบบจำนวนจริงนั้นมันหาคำตอบไม่ได้ อย่างเช่นสมการตัวนี้นะครับ อ่ะอย่างเช่นสมการตัวนี้ x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ สมการตัวนี้ ในระบบจำนวนจริงจะไม่มีคำตอบ ในระบบจำนวนจริงจะไม่มีคำตอบเพราะไม่มีจำนวนจริงใดยกกำลังสองแล้วได้ค่าเป็นลบหนึ่งนั่นเองนะครับ คือพูดสรุปแล้วในระบบจำนวนจริงจำนวนจริงใดก็แล้วแต่มายกกำลังสองหรือกำลังที่เป็นคู่ ค่าที่ได้มายกแล้วเนี่ยย่อมมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอนะครับ ไม่มีทาง ติดลบแน่นอนค่าที่ติดลบก็คือค่าที่มัน มันมันน้อยกว่าศูนย์นั่นเองนะครับผม ทีนี้นักคณิตศาสตร์จึง คิดค้น หาจำนวนที่จะมาเป็นคำตอบของสมการเหล่านี้ซึ่งก็ได้คำตอบออกมาเป็น ระบบจำนวนขึ้นมาใหม่ก็คือจำนวนเชิงซ้อนนั่นเองโอเคนะครับ ดังนั้น จำนวนเชิงซ้อนคืออะไรครับจำนวนเชิงซ้อนก็คือ ตามบทนิยาม จำนวนเชิงซ้อนก็คือ จำนวนที่เขียนอยู่ในรูปของคู่อันดับ จำนวนเชิงซ้อนคือจำนวนที่เขียนอยู่ในรูปของคู่อันดับ A B นั่นเองเมื่อ A และ B เป็นจำนวนจริงใดๆโอเคนะครับนี่คือบทนิยามของจำนวนเชิงซ้อน เป็นจำนวนที่เขียนอยู่ในรูปของคู่อันดับ A B ตัวหน้าของคู่อันดับมีตัวหลังของคู่อันดับนั่นเอง ซึ่งคล้ายๆกับเรื่องคู่อันดับเรื่องความสัมพันธ์ แต่ในที่นี้คู่อันดับในที่นี้คือคู่อันดับที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนที่มี A และ B เป็นตัวหน้าและตัวหลังของคู่อันดับ ถ้ามีจำนวนเชิงซ้อนสองตัว คือคู่อันดับ เอ บี กับคู่อันดับ ซี ดี แล้วเนี่ย มีคุณสมบัติ ของจำนวนเชิงซ้อนอะไรบ้างทางพีชคณิตหลักๆแล้วมีอยู่สามคุณสมบัติ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดกับบทนิยามอื่นนะครับ คือคุณสมบัติแรกก็คือคุณสมบัติการเท่ากัน จำนวนเชิงซ้อนจะเท่ากันก็ต่อเมื่อมีจำนวนเชิงซ้อนสองตัวมันจะเท่ากันก็ต่อเมื่อคู่อันดับตัวหน้า ต้องมีค่าเท่ากันและคู่อันดับตัวหลังมีค่าเท่ากัน เห็นนะครับนี่คือคุณสมบัติของการเท่ากันของมัน อ่าในซีดีนี้จะเห็นว่ามันมีปากกาพอดีปากกาครูไม่ค่อย work เท่าไหร่มันมันเสียไปแล้วแหละ ก็ยังยังโอเคยังพอใช้ได้อยู่ต่อไปคุณสมบัติข้อที่สอง คุณสมบัติข้อที่สองก็คือ การบวก มีจำนวนเชิงซ้อนสองตัวมาบวกกันอย่าลืมว่าแต่ละตัวก็อยู่ในรูปของคู่อันดับเวลานำมาบวกกันผลบวกก็จะอยู่ในรูปของคู่อันดับเหมือนกัน ซึ่งก็มีตัวหน้าของคู่อันดับตัวหลังของคู่อันดับโอเคเนาะผลบวกเกิดจากตัวหน้าบวกตัวหน้าได้ตัวหน้าตัวหลังบวกตัวหลังได้ตัวหลังอ่าต่อไปคุณสมบัติข้อที่สามการคูณ การคูณจำนวนเชิงซ้อนคู่อันดับ เอ บี คูณกับคู่อันดับ ซี ดี เนื่องจากเป็นคู่อันดับคูณกันผลคูณก็ออกมาเป็นคู่อันดับเหมือนกัน แล้วคู่อันดับตัวหน้าตัวหน้าของคู่อันดับเกิดจากอะไร ทีนี้ครูอยากให้ง่ายต่อการการคูณกันแล้วกันเนาะคู่อันดับ เอ บี ตัวนี้ คูณกับคู่อันดับ ซี ดี มันมีสองวงเล็บคูณกันเนาะ เพื่อให้ง่ายต่อการจำการคูณกันแล้วกันวงเล็บแรก A ครูก็จะให้เป็นตัวหน้า B ครูก็จะให้เป็นตัวหลัง เช่นกันวงเล็บที่สอง C ครูก็จะให้เป็นตัวหน้า D ครูก็จะให้เป็นตัวหลัง เนาะ ดังนั้นเพื่อง่ายต่อการคูณในรูปแบบวงเล็บหรือว่าจะมีอีกรูปแบบต่อไปเนี่ยถ้าเราท่องแบบนี้มันจะได้ง่ายต่อการคูณ ก็คือ ผลลัพธ์ออกมาก็ต้องเป็นคู่อันดับเหมือนกันซึ่งมีสมาชิกตัวหน้า ตัวหน้าของคู่อันดับเกิดจากอะไรเกิดจากหน้า คูณหน้า ลบด้วยหลังคูณหลังโอเคนะครับหน้าตัวแรก หน้าตัวแรก หน้าคูณหน้าหน้าตัวแรกคือวงเล็บที่หนึ่งหน้าตัว หน้าตัวนี้คือวงเล็บที่สองนั่นเองหน้าคูณหน้าลบหลังคูณหลัง ออกมาเป็นตัวหน้าของคู่อันดับ นะครับ ต่อไป สมาชิก ตัวหลังของคู่อันดับเกิดจากหน้าคูณหลัง หน้าคูณหลัง หน้าคูณหลัง บวกกับหลังคูณหน้าเห็นนะครับ หน้าคูณหลังบวกกับหลังคูณหน้า ออกมาเป็นตัวหลังนะครับ อ่านี่คือตัวนี้ ง่ายดีนะครับจำแบบนี้หน้าคูณหน้าลบหลังคูณหลังได้ตัวหน้า หน้าคูณหลังบวกหลังคูณหน้าได้ตัวหลังโอเคนะครับนี่คือการ คูณของจำนวนเชิงซ้อนสองตัวนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูจากบทนิยามเราอาศัยคุณสมบัติ ทั้งการเท่ากันการบวกกันการคูณกันมาทำตัวอย่าง ดูนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนี้เป็นการหาผลบวกผลคูณของจำนวนเชิงซ้อนง่ายๆมีจำนวนเชิงซ้อนสองตัว หาผลบวกตัวหน้า บวกตัวหน้าตัวหลังบวกตัวหลังก็แค่นั้นเองครับบวกกันให้แม่นแค่นั้นเองโอเคนะครับบวกกันให้แม่น ถ้าไม่จำเป็นครูก็จะไม่ทำให้ดูก็คือจะข้ามข้ามไปเลย โอเคนะต่อไปการคูณ การคูณถ้าเราแม่นเราคูณแบบที่ครูบอกเมื่อกี้ได้เลยหน้าคูณหน้า ได้ลบยี่แปดสี่เจ็ดยี่แปดลบด้วยหลังคูณหลังสองสามเป็นหกแต่ต้องเอาไปลบลบยี่แปดกับลบหกก็เป็นลบสามสิบสี่ได้ตัวหน้าเห็นไหมง่ายๆนะครับ เห็นนะครับต่อไปหน้าคูณหลัง ตัวนี้ หน้ามาคูณกับหลังบวกกับหลังคูณกับหน้า ลบสี่คูณกับสองก็เป็นลบแปดนะครับ ลบแปด บวกกับหลังคูณหน้าเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ลบแปด บวกกับยี่สิบเอ็ดก็ได้เท่ากับ สามนะครับง่ายๆอ่ะโอเคนะครับนี่คือ การคูณ ของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปทีนี้เรามาดูประยุกต์บทประยุกต์กันบ้างก็ไม่ได้ยุกประยุกต์อะไรมากมาย อย่างตัวอย่างที่สองนะครับ <coughs> อ่ะจงหาจำนวนเชิงซ้อน คู่อันดับ เอ บี ที่ทำให้สมการนี้ สมการนี้ เป็นจริง มีจำนวนเชิงซ้อนอาจจะเราดูรูปแบบของสมการกันแล้วกันนะครับอันนี้คือซ้ายของสมการเท่ากับด้านขวาของสมการซ้ายกับขวามันเท่ากัน ทางด้านซ้ายเนี่ยสิ่งที่โจทย์ให้หาคือตัวนี้นั่นเอง ทางด้านซ้ายมันบวกกันอยู่เราก็จับจากสิ่งที่โจทย์ให้มาตัวนี้ มาหาได้เลย คู่อันดับ เอ บี บวกกับ ลบคู่อันดับลบสอง ห้าเท่ากับลบหนึ่งกับลบสอง อ่าดังนั้นด้านซ้ายบวกกันอยู่อ่ะบวกกันเลย แต่เนื่องจากว่ามันเป็นตัวแปรกับจำนวนจริงบวกกันมันบวกไม่ได้ก็ติดไว้อ่ะก็ตัวหน้าบวกกับตัวหน้าได้เป็นตัวหน้าเห็นนะครับ ตัวหลังบวกกับตัวหลัง ตัวหลัง บวกกับตัวหลังได้ออกมาเป็นตัวหลังตัวนี้เห็นนะครับ นั่นกลายเป็นว่ามี จำนวนเชิงซ้อนเท่ากันแล้วนะครับ ด้านซ้ายหนึ่งตัวด้านขวาหนึ่งตัว จำนวนเชิงซ้อนสองตัวมันเท่ากันเมื่ออะไรครับ เมื่อตัวหน้าจะต้องเท่ากันและตัวหลังจะต้องเท่ากันอาจจับมันเท่ากันเลย a ลบสองเท่ากับลบหนึ่งโอเคนะครับต่อไป b บวกห้าเท่ากับลบสองโอเคนะครับจาก สมการนี้ได้ค่า a ไหมครับได้ย้ายลบสองมาย้ายลบสองมาได้เลยนะครับ จากลบมาเป็นบวกลบหนึ่งบวกสองก็คือหนึ่งนั่นเอง อ่าห้าจากบวกย้ายมาเป็นลบลบสองลบห้าเป็นลบเจ็ดค่าเปอร์เซ็นต์นิดนึงนะครับ พวกเราคงทันอยู่นะครับอ่าอันนั้นเราได้แล้วคู่อันดับ เอ บี เท่ากับ คู่อันดับเจ็ดกับไอหนึ่งกับลบเจ็ดนั่นเองเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ โอเคนะครับง่ายๆนะครับไม่มีอะไรประยุกต์ไม่ได้ประยุกต์อะไรมาก ยากเย็นอะไรนะครับ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สามอันนี้ก็คล้ายๆกับตัวอย่างที่สองนั่นเองครับ อ่ะเพียงแค่อ่ะอยู่ในรูปของ อ่าสมการที่เป็นการคูณอ่ะทางด้านซ้ายของสมการ อ่ะเป็นจำนวนเชิงซ้อนสองตัวคูณกันอยู่แล้วมาเท่ากับอีกจำนวนเชิงซ้อนตัวหนึ่งดังนั้นหาผลคูณตัวนี้ให้ได้ครับอ่าได้ออกมาเป็นตัวนี้ ถ้าแม่นก็ใช้สูตรคูณเลยหน้าคูณหน้าลบหลังคูณ หลังได้เป็นตัวหน้าโอเคนะครับ หน้าคูณหน้าลบหลังคูณหลังได้เป็นตัวหน้าก็คือตัวนี้ หน้าคูณหน้าสามคูณ x สาม x y คูณเจ็ดลบเจ็ด y เอาไปลบเลยกลายเป็นบวกโอเคนะครับหน้าคูณหลังบวกหลังคูณหน้า x คูณเจ็ดเป็นลบเจ็ด y คูณสามเป็น สาม y บวกกันได้ไหมไม่ได้ก็ติดไว้โอเคนะครับเป็นจำนวนเชิงซ้อน เท่ากันอยู่ มันจะเท่ากันก็ต่อเมื่อต้องมีตัวหน้าเท่ากับตัวหน้า ได้มาเป็นสมการที่หนึ่ง ตัวหลังเท่ากับตัวหลังเป็นสมการที่สอง จะเห็นว่าสมการที่หนึ่งที่สองยังไม่ได้ค่าตัวแปร x กับ y เลย มันติดอยู่สมการที่หนึ่งก็ยังติดค่าตัวแปร x กับ y คือมันมีสองตัวแปรอยู่สองตัว ยังไม่ทราบค่าสักตัวเลย จากสมการที่หนึ่งและสองจะเห็นว่ามันอยู่ในรูปแบบของระบบสมการเชิงเส้น เห็นไหมครับมันเป็นระบบสมการเชิงเส้นสอง สองสมการสองตัวแปรวิธีการแก้แก้ยังไงล่ะครับทีนี้ วิธีการแก้สมการเชิงเส้นสองตัวแปร ก็คือง่ายๆหลักพื้นๆก็คือทำให้ตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งหมดไป เราก็จะได้อีกตัวหนึ่งจากสมการที่หนึ่งเมื่อกี้ สมการที่หนึ่งสมการที่สองตัวนี้ ถ้าเราจะหา x เราก็ต้องทำให้ y หมด ในระบบสมการนี้ถ้าจะหา y ก็ต้องทำให้ x หมดในที่นี้อ่ะ จากตัวอย่างจะเห็นว่าครูทำให้ x หมด การทำให้ x หมดไปนั้นสัมประสิทธิ์ของ x จะต้องเป็นตัวเลขตัวเดียวกัน เครื่องหมายจะเหมือนหรือต่างก็ไม่เป็นไรคือพูดแล้วก็คือเอาสัมประสิทธิ์ของ x มาหาคอรนอนั่นเองค่าที่น้อยที่สุดที่สามกับเจ็ดไปหาลงตัวก็คือยี่สิบเอ็ดนั่นเองดังนั้นสมการที่ สมการที่หนึ่ง ก็คูณด้วยเจ็ดนะครับ เวลาคูณก็ต้องคูณทั้งระบบสมการปึ๊บได้เรียบร้อยเป็นออกมาเป็นสมการที่สาม สมการที่หนึ่งคูณด้วยเจ็ดเป็นสมการที่สาม ต่อไปสมการที่สอง เจ็ดคูณกับอะไรได้ยี่สิบเอ็ดก็คูณสามเอาสมการที่สองคูณด้วยสามได้ออกมาเป็นสมการที่สี่อ่ะดูจากสมการที่สามสมการที่สี่ จะเห็นว่าตัวเลขของ x มันเป็นตัวเลขชุดเดียวกันแต่ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบ ทำไงถึงจะหมดอ่าถ้า